เรื่องนี้มีสี่ตอน เรื่องที่หนึ่ง แคลอรี่อำพราง ตอนที่สาม หลังจากคืนที่ตัวเลขแคลอรี่เริ่มรวน ความกังวลของแอม ก็เพิ่มขึ้นทุกขณะ แต่แล้วในคืนนี้เองที่ความกลัวของเธอถูกยกระดับขึ้นไปสู่จุดที่ไม่อาจหวนกลับ ขณะที่เธอกำลังดูโทรทัศน์เพื่อพยายามลืมเรื่องทั้งหมด จู่ๆ เธอก็รู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง ขนของเธอลุกชันขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ ด้วยสัญชาตญาณบางอย่าง เธอเปิดแอปสุขภาพขึ้นมาดู และภาพที่ปรากฏบนจอ ก็ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ กราฟของการเต้นหัวใจสองเส้น ปรากฏขึ้นมาพร้อมกัน เส้นหนึ่งคือของเธอ ส่วนอีกเส้น เต้นเร็วกว่า รุนแรงกว่า พร้อมข้อความกำกับว่า ตรวจพบสัญญาณชีพจรใกล้เคียง ในวินาทีนั้นเอง ภาพเหตุการณ์เมื่อสองวันก่อนที่ในสวนสาธารณะ ก็ย้อนกลับเข้ามาในหัวของเธออย่างรุนแรง ป้ายไม้ คำอาลัยที่เธอเผลออ่าน และภาพตัวเงินตัวทองที่พุ่งพรวดออกมา มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ความกลัวและความสับสนถาโถมเข้าใส่เธอจนแทบคลั่ง เธอต้องการคำตอบ เธอเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา นั่งจ้องหน้าจอว่างเปล่าสักครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจพิมพ์ข้อความในช่องค้นหาอย่างร้อนรน โดยเธอพิมพ์ชื่อของสวนสาธารณะที่เธอวิ่ง ผลการค้นหาปรากฏขึ้นมา และพาดหัวข่าวหนึ่งจากเว็บหนังสือพิมพ์เก่า ก็กระแทกเข้าสู่สายตาของเธอ สลด นักวิ่งหนุ่มอนาคตไกล ดับปริศนาคาสวนสาธารณะ คาดวิ่งจนหัวใจวายตาย ปลายนิ้วที่สั่นเทาของเธอคลิกเข้าไปอ่าน ข่าวเมื่อสองปีก่อนเล่าถึงโศกนาฏกรรมของนักวิ่งชายคนหนึ่ง ที่หมกมุ่นกับการทำลายสถิติของตัวเอง เขาเสียชีวิต ที่สวนสาธารณะที่เธอเพิ่งวิ่งมา ร่างกายอยู่ในสภาพขาดน้ำอย่างรุนแรง แต่ที่น่าสยดสยองคือ ข่าวเล่าว่า วันนั้นเกิดพายุฝนฟ้าคะนองผิดฤดู และผลชันสูตรอย่างไม่เป็นทางการ พบรอยไหม้แปลกๆที่ผิวหนัง ราวกับถูกไฟฟ้าสถิตแรงสูงวิ่งผ่านทั่วร่าง และแล้ว เธอก็เห็นมัน ภาพถ่ายของกลางในที่เกิดเหตุ สมาร์ทวอทช์เรือนหนึ่งที่หน้าปัดแตกละเอียด แต่มันคือรุ่นเดียวกัน สีเดียวกันกับที่เธอสวมอยู่ โลกทั้งใบของแอมหมุนคว้าง แอมทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอกระชากนาฬิกาออกจากข้อมือและโยนมันเข้าไปในลิ้นชัก ปิดมันดังปัง แต่แล้วเสียงที่เธอได้ยิน มันคือเสียงสั่น ตึกตึก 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 ดังออกมาจากลิ้นชัก มันคือเสียงสั่นของมอเตอร์ที่สั่นเป็นจังหวะการเต้นของหัวใจที่กำลังจะขาดใจ ก่อนที่เสียงจะรุนแรงขึ้น รัวขึ้น จนกลายเป็นเสียงสั่นค้างยาวๆ แล้วดับวูบลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าสิ่งใด